ครับผมฤทธิพันธ์พันธกตนบุรีครับ
หรือว่าบอลมหาชัยแล้วเราไปซ้อมอยู่กับพี่บอลไหม
ครับ ซ้อมอยู่กับพี่บอล
ที่นั่นน่ะนะ
ครับผม
ทีมมีใครบ้าง
ก็พวกเตียวหุยพวกพี่เบาครับ
เพชรเพชรวานอนอะไรพวกนั้นนะ
ครับผม
กี่วันนะ
ก็เป็นเดือนครับ
เรานี่ประเภท
ก็
ฝีมือหรือว่า fighter หรือว่าเตะขาต่อยหมัด
ตีขาเตะหมัดครับ
เตะขาต่อยหมัดนะเคยชกเขาไหม
ครับ เคยมาครั้ง
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
ชนะน็อกมา
นานยัง
ก็ได้สองเดือนที่แล้ว
สองเดือนวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
วะที่ชกเขารอบนู้นร้อยเท่าไหร่
สิบหกครับ
ก็สิบหกเหมือนเดิมคุมกี่โลร้อยสิบหก
ครับผม ก็สี่ห้าโลได้
คิดว่าเกินไหมวันนี้
ก็น่าจะ พอดีครับ
พอดีนะ
ครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วตอนนี้มวย
ก็ร้อยได้
ร้อยกว่านะ
ครับผม
สามไฟต์ล่าสุดเป็นไงชนะกี่ไฟต์
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองไปหนึ่งก็ร้อยสิบหกตลอดเลยเหรอ
ปล่อยต่อยบ้านนอกด้วย
อ๋อต่อวันนอกแต่วันนี้คือร้อยสิบหกแน่นอน
ครับผม
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะสุรินทร์
ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมแบบเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นน้องโฟนนอนวัดยิมครับ
วันนี้ร้อยสิบหกเท่าเดิม
ใช่ครับ
ที่เราแพ้วันนั้นที่โดนเตะกระจับก็ร้อยสิบหก
ใช่ครับ
วันนี้แม่ใหญ่ยาวเหมือนเดิม
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมวยนอนวัดยิมครับ
กี่วัน
เอ่อเกือบสองอาทิตย์ครับ
เรานี่ก็ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้
ห้าสิบหกสิบไฟต์ได้ครับ
ห้าสิบหกสิบสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ก็ผัดแพ้ผัดชนะครับ
แต่ว่าร้อยสิบหกนะคุ้มไปร้อยสิบหกเนี่ย
ใช่ ก็ บีบไปนิดนึงครับ
บีบนิดนึงนะกี่โลสี่ห้าโลน่าจะมีนะ
ครับ
ก็พอๆเขาแหละ
ครับ
นะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ ยี่สิบหกปีครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เอาเราประเภทยังไงเข่าลูกฝีมือ
ฝีมือครับ เข่าครับ
ขาฝีมือนะเขานี่ประเภทเดินเตะขาต่อยหมัดนะ
ครับ
อย่างนี้ต้องทำไงเวลาเขาเดินมาดักแทง
ดักแทงถีบนายท้องครับไฟต์นี้
ดักแทงดักแทงเลยวันนี้ก็จับระวังหน่อยนะเอาละวันนี้ลากแขนเอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้กูเอก
ครับผม ครับฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ให้กำลังใจครับ ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
เฮ้ยดาวี่เมนนี่มาสุรินทร์เหมือนกันนี่โอเคขอให้โชคดีน้องชายอ่า
ครับ ใช่ครับ